บุญนำพา
อืม
วาสนาทรงตั้งแต่ศาสตร์ตะกอนเคยอยู่ร่วมกันได้บ่เนาะ
อ่า
เคยอยู่เคยเป็นพี่เป็นน้องกันบนชาตินี้ก็เลยมาพ้อกันก็เลยคือจะเห็นกัน
อ่า
มันยากดีคนน่ะบ่มีคนสิมานำหากันนี่ยากเลยเนาะ
อ่า
บุญพาให้มาพ้อบุญเก่าเกี่ยวแขนไว้
ตัวแม่นๆนะเด้อคน
ตัวเป็นแม่น
เฮ็ดให้สองใจได้พบกันอีกเทื่อแม่นสิ
แม่น เออ บาดนี้สาธุ
เจ็ดสิบเจ็ด
ผ่านกี่ปีกี่
สาธุ
สิบเจ็ด
ทางไกลดัง
ฮะ
สิบเจ็ด
จังได้
อืม
สิบเจ็ด
ก็ย้อนคืนมาได้ ก็บุญเฮาโปกันไว้โดนแล้ว